สวัสดีคนเล่น Rainbow Six ทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนปรับเซิร์ฟ Rainbow Six นี่ เห็นบนขวาไหมครับ ตอนนี้ Data Center เนี่ยผมจะปรับเซิร์ฟย้ายวิธีคือสอนวิธีการย้ายเซิร์ฟไปแหละ ง่ายๆ ไปออกเกม นี่ให้คุณเปิดหน้า Document ขึ้นมานะ นี่ตรงนี้ Document ของคุณเนี่ยแล้วก็โฟลเดอร์ My Game โอ้ย แล้วก็ไปที่ โอ้ย อะไรเนี่ย bug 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 no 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 พังแล้ว นี่ ให้คุณเข้าที่โฟลเดอร์ Rainbow Six Siege เข้ามาปุ๊บจะมี2โฟลเดอร์ใช่ไหม อันเนี้ยสำหรับคนที่มี Rainbow Six รหัสเดียว ไม่เป็นไร ก็คือมันจะขึ้นโฟลเดอร์เดียวเลย แต่ของผมอ่ะมี2รหัส มันเลยมีขึ้น2อัน อันนั้นไม่เป็นไร คุณก็มีโฟลเดอร์เดียวแหละ กดเข้าไปเลย แล้วก็จะขึ้นมาจะมี game setting อ่ะที่เขาเอาไว้ปรับ setting ในเกมอันนี้แหละที่เขาปรับกัน ก็กดเข้ามา เลื่อนลงมาล่าสุดเลย นี่คือเซิร์ฟเวอร์เมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดู ใครไม่ทันนะย้อนกลับไปดู นี่ East Asia ปกติแล้วเซิร์ฟที่เราเล่นน่ะจะเป็นเซิร์ฟ South East Asia แล้วก็ปรับเลยปึ๊บ วาง เขามีเขียนบอกไว้ให้แล้ว ตรงนี้ แล้วก็กดเซฟเลย โปรแกรม Ubisoft ไม่ต้องปิดก็ได้นะ เนี่ย พอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ปิดให้หมดเลย แล้วก็เข้าเกม อันนี้ผมเข้าให้ดูเลย ใครที่เกียจรอเดี๋ยว skip วิดีโอไปท้ายคลิปเลย รอเข้าเกม อ่ะ เราวิธีเช็คก็เหมือนเดิมเลย กดบนขวา setting อันนี้นี่เห็นปะกับเซิร์ฟเวอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์ Southeast Asia แล้ว ถามว่าประโยชน์ของการปรับเซิร์ฟเวอร์มันคืออะไร คือปกติแล้วผมเป็นคนที่เล่น Dual Front ด้วย คราวเนี้ย เวลาผมหาเซิร์ฟเวอร์เราอ่ะผมมาหาห้องไม่ค่อยเจอ ผมก็เลยต้องย้ายเซิร์ฟแบบไปเซิร์ฟอื่น เพื่อค้นหาห้อง ไม่งั้นนะผมหาห้องแบบครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยก็จะได้เล่น ใช่ ปกติแล้วผมเอาไปปรับแค่นี้แหละ อันนี้มาสอนเฉยๆโอเค แค่นี้แหละสวัสดีครับ